ได้
อันนั้นแม่น
ครับ
งานเงินเป็นจั่งใดเงินได้จั่งใดซุมื้อนี้
ส่วนเงินของผมก็ได้ตามกรมแรงงานนี่แหละครับแต่ว่า
ได้ตามกรม
เรานี่มาอยู่นี่ก็ถามว่าโดนบ่มันก็ ถือว่าอยู่โดนแล้วมันก็
แพ็คที่สอง
แม่นครับเถ้าแก่เขาก็เห็นความสำคัญเขาก็เพิ่มขึ้นให้นิดหน่อยตามหน้างานเรา
อ๋อ
เราเป็นงานเราก็ได้ขึ้น
ตามฝีมือ
ครับ แม่นตามฝีมือครับ
ค่าฝีมือบอกไงว่าค่าฝีมือ
ครับผม
มีพี่น้องคนไทยนำกันหลายบ่
อยู่โรงงานผมนี่มีคนไทยอยู่นำกันทั้งหมด4คนแล้วได้ข่าวว่าประมาณเดือนหน้าเถ้าแก่จะเอามาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับแต่ว่าเขา
เออเห็นฝีมือคนไทยแล้วเออ
แม่นครับ
นี่มันต้องจังซี่คนไทยเฮามันต้องเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดให้เขาเห็นว่าคนไทยเฮาน่ะเฮ็ดงานได้แบบใดเฮ็ดเป็นคนมีความตั้งใจส่ำใด
เอ่อ ครับผม ครับ แม่นครับผม
มันสิเป็นผลดีต่อไผรู้บ่
ครับ
คนในอนาคตอันนี้ถูกบ่
ครับ ถูกต้องเลยครับนี่ครับ
เฮาอย่าไปเฮ็ดสิ่งที่มันเสียให้บ้านเมืองเขาเห็น
ครับ
อันนี้ผมเว้านี่ถูกบ่
ครับถูก
นี่เพราะว่าน้องนุ่งหรือลูกหลานเฮาในอนาคตก็ยังเป็นแหล่งที่มันสมควรที่มาหาเงินอยู่ในประเทศนี้แม่นบ่
ต้องเลยครับ ครับแม่นนะครับถูกต้องครับ
นี่เห็นบ่นี่อันนี้คือตัวอย่างที่ดีเลย
ครับมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอาจจะบ่อยู่อาจจะโดดแท็กแต่ผมก็พยายามปลอบใจเขาว่า ถ้าเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ ในตัวของเขาตัวคนคนนั้นมันที่เขาคิดน่ะเขาอาจจะได้ประโยชน์
เออเขารอดไปแล้วเออ
แต่ว่าในอนาคต นายจ้างหรือคนเกาหลีเขาจะมองเราว่าเราน่ะบ่สู้งานแล้วเอา
อืม ครับผมมื้อนี้ก็มาพอดีสถานีรถไฟสุวรรณก็มาเจอ FC อีกแล้วครับเนาะ ไปไสมาไสเจอแต่ FC ผมก็ดีใจหลายเฮ็ดงานจังไดอยู่ไสครับนี่
ผมนี่เฮ็ดงานโรงงานบ่ครับผมมาแพ็กครับผม
อ๋อ
มาแพ็กแล้วทีนี้ ผมตอนนี้ผมเพิ่งกลับบ้านมาต่อแท็กสองครับ
โอ้ตัวแท็กสองเพิ่งเข้ามาโอ
ครับผมผมมาแท็กสองมาได้เดือนนี้จะเข้าเดือนที่5แล้วครับผม
้ มาแท็กสองใน5
ครับ
เดือนแล้ว
ครับส่วนโรงงานผมก็เป็นโรงงานเฮ็ดเกี่ยวกับพวกกระจกอลูมิเนียมครับผมเฮ็ดกระจกเฮ็ดขอบ้กระจกขอบประตูหน้าต่างที่ว่าเป็นพวกบานเลื่อนที่ว่าเกาหลีมันใส่ทั่วไปนะครับผม
โอ อื ม อันเฮ็ดพวกนี้นี่หมองขอบมันนี่ หมองขอบมันเป็นอลูมิเนียมอันนั้นนี่ผมก็ได้ผลิตนั่นอยู่ตัวที่ขอต่ออันนั้นมันแหม
แม่นครับผม
ตัวใส่ขอบมันแหม
ครับผมครับ
เขาเรียกว่าอินจักคีเนี่ยผมผลิตอยู่ดิ
อ๋อครับแม่นบ่ครับอ้าย
อันตัวใส่อลูมิเนียมอันน้อยๆอันบางๆ
อาๆครับแม่นๆครับผม
เขาประกอบใส่กันแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมหั่นน่ะเขา
อาครับผม
มองที่เขาจะใส่ไอ้เกี่ยวกับหยังก่อนซิลิโคนนั่นแหม
อาครับๆแม่นๆ
ผมเป็นคนผลิต
บ่โอ๊ยบ่รู้จักเดะนี่
เออ เออเดี๋ยวหานั่นคันเป็นเพื่อนในเฟซกันเดี๋ยวจะส่งให้เบิ่งว่าอันที่ผมเห็นเป็นจังได
ครับผมครับ ครับๆโรงงานผมนี่อยู่ฮวาซองครับผมฮวาซองอยู่เขตมาโดครับผมมาโดมาครับจังหวัดเกียงกิโดเรานี่แหละครับผม
อยู่แถวใดโรงงานเอาเว้าสู่พี่น้องฟังดู อยู่มาดู ผมก็อยู่หัวซ่องคือกัน
ครับผม
แต่ว่าผมอยู่ช่องน้ำว่าโรงงานเฒ่าแก่คืออยู่ช่องน้ำแต่ว่าตอนนี้ไปซอยงานอยู่หน้าเมี่ยงตอนนี้สิกลับไปหน้าเมี่ยง
ครับ
เป็นจังไดงานเนี่ยพ่อเฮ็ดบ่เอาผู้ใดสิมาเฮ็ดงานเกี่ยวกับอลูมิเนียมไอ้พวกกระจกมันบ่
อ่า ครับผมแม่นครับ
เฮ็ดอืม
ถามว่าโรงงานเฮ็ดมันพอเฮ็ดบ่ถามว่าเฮ็ด ถามว่าหนักบ่มันก็หนักอยู่แต่ว่าสำหรับคนไทยเรานี่
เออ เออ
คนไทยเรา เว้าอีหลีพื้นฐานคนไทยเราเป็นคนสู้งานอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
อืมอันนี้แม่นแม่นอันนี้แม่นเออ
คนสู้งานอยู่แล้วแล้วนี่กับอีกอย่างหนึ่งพอเรามาเฮ็ดงานในจุดนี้ เราเป็นคนสู้งานแล้วเถ้าแก่เขามาเห็นมาพบเราว่าเออเราเป็นคนสู้งานเขาก็ปล่อยให้เราเฮ็ดงานเอง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
แล้วเราก็ได้เฮ็ดงานของเจ้าของแล้วมันสำบายใจเราถึงงานสิหนัก
แม่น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 
เราก็บ่หนักใจเราก็อยู่ได้จั่งซี้นะครับผม
อันนั้นแม่น
ครับ
งานเงินเป็นจั่งใดเงินได้จั่งใดซุมื้อนี้
ส่วนเงินของผมก็ได้ตามกรมแรงงานนี่ล่ะครับแต่ว่า
ได้ตามกรม
เรานี่มาอยู่นี่ก็ถามว่าโดนบ่มันก็ ถือว่าอยู่โดนแล้วมันก็
แพ็กที่สอง
แม่นครับเถ้าแก่เขาก็เห็นความสำคัญเขาก็เพิ่มขึ้นให้นิดหน่อยตามหน้างานเราเราเป็นงานเราก็ได้ขึ้น
อืม อ๋อ ตามฝีมือ
ครับ แม่นตามฝีมือครับ
ค่าฝีมือบอกไงว่าค่าฝีมือ
ครับผม
มีพี่น้องคนไทยนำกันหลายบ่
อยู่โรงงานผมนี่มีคนไทยอยู่นำกันทั้งหมด4คนแล้วได้ข่าวว่าประมาณเดือนหน้าเถ้าแก่จะเอามาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับแต่ว่าเขา
เออเห็นฝีมือคนไทยแล้วเออ
แม่นครับ
นี่มันต้องจั่งซี้คนไทยเฮามันต้องเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดให้เขาเห็นว่าคนไทยเฮาน่ะเฮ็ดงานได้แบบใดเฮ็ดเป็นคนมีความตั้งใจส่ำใด
ครับผม ครับ แม่นครับผม
มันสิเป็นผลดีต่อไผรู้บ่คนในอนาคต
ครับ ครับ
อันนี้ถูกบ่
ถูกต้องเลยครับนี่ครับ
เฮาอย่าไปเฮ็ดสิ่งที่มันเสียให้บ้านเมืองเขาเห็น
ครับ
อันนี้ผมเว้านี่ถูกบ่
ครับถูกต้องเลยครับ
นี่เพราะว่าน้องนุ่งหรือลูกหลานเฮาในอนาคตก็ยังเป็นแหล่งที่มันสมควรที่มาหาเงินอยู่ในประเทศนี้แม่นบ่
ครับแม่นนะครับถูกต้องครับ
นี่เห็นบ่นี่อันนี้คือตัวอย่างที่ดีเลยครับพี่น้อง
ครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดไว้ณตอนนี้คือ โรงงานผมน่ะถึงมันสิหนักแล้วมันมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอาจจะบ่อยู่อาจจะโดดแท็กแต่ผมก็พยายามปลอบใจเขาว่า ถ้าเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ ในตัวของตัวคนคนนั้นมันที่เขาคิดน่ะเขาอาจจะได้ประโยชน์
อืม เออเขารอดไปแล้วเออ
แต่ว่าในอนาคต นายจ้างหรือคนเกาหลีเขาจะมองเราว่าเราน่ะบ่สู้งานแล้วเอาคนไทยมาก็มีแต่หนีจั่งซี้แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อรุ่นน้องต่ออนาคตเรา
อืม อืม คนในอนาคต นั่นแม่นอันนี้คิดถูกต้อง
ที่เขาจะเข้ามาเฮ็ดนะครับ
อืม บางคนเขาก็มองว่าเอากับมันงานหนักอ่ะ
ครับ
สิไปทนเฮ็ดหยัง
ครับ
เงินเขาบ่จ่ายน่ะนู่นนี่นั่นเหรอเอาเรานี่แหละเขาอาจสิมองไปจังซี่
ครับผม ครับ
แต่ว่า เขาคือบ่มองว่าเอาคนอื่นเขาคืออยู่ได้
ครับแม่นครับ
คนอื่นเขาคือเฮ็ดได้แม่นบ่
ครับ
บางคนก็ว่าเอ้าความคนเฮามันบ่คือกัน
ครับผม
อันความอดทนคนเฮาบ่คือกันประมาณนี้คนก็สิมองไปแบบนี้
ครับ
นี่อยากให้มาฟังหลายๆคนบ่แม่นฟังผมผู้เดียวบางที
ครับผม
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นัอีกข้อมูลหนึ่ง
อ นนี้ก็ได้มาพ้อ
เออโอ้ยเอาขอบคุณหลาย
FC มาพ้ออ้ายชายครับ ก็เลย แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ตามอันนี้ตามความคิดผมนะครับ
ๆเออ เออ
ผมนี่ ถึงมันสิบ่ได้หลายคือจั่งโรงงานอื่นเขาแต่ว่าผม สำหรับตัวผมก็ทางบ้านก็พออยู่ได้แล้วนี่แหมครับเราก็บ่ได้เดือดร้อนแล้วนี่
อืมเออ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 
แล้วทีนี้เราก็เฮ็ดอยู่เราอาศัยเอาความดีของเราน่ะเอาชนะใจนายจ้าง
เออนี่
แล้วทีนี้นายจ้างเขาจะมองว่าคนไทยมันเฮ็ดงานดีมันสู้งานแล้วในอนาคตเขาก็อยากจะได้คนไทยเข้ามาในการ
เออ เออ
เฮ็ดงานให้เขา
มันเป็นผลดีต่อคนในอนาคตพร้อม
แม่น แม่นครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ล่ะ ก็คือมาเจอพี่น้องคนไทยที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่แพ็คที่ 2 แล้ว
ครับผม
นายจ้างพึ่งพอใจคนไทย
ครับ
แล้วเพิ่นก็เลยจะเอาคนไทยเข้ามาอีก
ครับ
นะครับ นี่คือเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องคนไทยที่กำลังสิเข้ามา เอาแนะนำคนที่กำลังสิเข้ามาแหน่ว่า
แนะนำคนที่กำลังสอบหรือกำลังเรียนภาษาหรือที่ว่ากำลังจะเข้ามานะครับ ถามว่างานเกาหลีมันหนักบ่ ก็ให้ทำใจไว้แน่ครับ งานทุกงานนี่ต้องมีหนักอยู่แล้วครับ แต่ว่างานที่หนักมันบ่สู้ใจคนที่หนักแน่นหรอกครับ
แม่น
ใจคนเฮาหนักแน่นหนักแน่นกว่างานครับ
นี่
ถ้าเฮาอดทน ถ้าเฮาอยู่ได้ก็คือว่าเฮาอยู่เกาหลีได้สบายครับ
แม่น
เฮาอยู่เกาหลีได้สบายขอแค่ว่าเฮาใจสู้
แม่น แม่น ใจ
ครับ
ใจต้องมาก่อน
แล้วบางคนอาจจะมองว่าเกาหลีเป็นเมืองสวรรค์ เป็นเมืองที่โลกสวย ให้คิดเผื่อใจไว้เนี่ยครับ เพราะว่าเกาหลีบ่ได้สวยหรูที่ตามที่คิด แต่ว่าสิ่งที่สวยหรูหรือบ่สวยหรูมันบ่ได้อยู่ที่การมุมมอง มันอยู่ที่ใจเฮาครับถ้าใจเฮาสู้
แม่น
ใจเฮาอยู่ได้ก็คือ
นี่
เกาหลีเป็นสวรรค์แล้วครับ
นี่ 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 เพราะคนทางบ้านก็สบาย
แม่นครับ
เฮาลำบากคนเดียว
เฮาบ่ต้องหวังพึ่งที่ว่ารวยหรือเลิศเลอ แต่ว่าเพียงแค่ว่าขอให้คนทางบ้านอยู่สบาย บ่ได้ขัดสน บ่เป็นหนี้ไผ
นี่
ก็คือว่าประเสริฐแล้วครับ
คือเฮาประสบความสำเร็จแล้ว
แม่นครับ
นี่คือสิ่งที่
ครับ
นั่นแล้ว ถูกต้อง อันนี้คือถูกต้องเลย
ครับผม
เอาบัดที่นี่ สิต่อ สิมีโครงการจะเรียน E7 อีหยังบ่
ถามว่ามีโครงการจะเรียน E7 บ่ มีความคิดตอนแต่แรกผมนะ ผมคิดว่าจะต่ออยู่ครับ แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้แล้ว ผมคิดว่าผมอาจจะบ่ต่อดอก เพราะว่าหยังที่ว่า หนึ่ง ทางบ้านผมกะจากมาโดนแล้ว ก็อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับพ่อกับแม่ กับครอบครัว กับทางบ้านแหน่ แล้วก็สองก็คือว่าเฮาน่ะ ถึงจะบ่ร่ำรวย แต่เฮาก็ยังพอมีพอกิน พอมีทุนในการไปต่อยอดอยู่บ้าน
เฮาไปเฮ็ดอิหยังอยู่บ้านเฮาได้แล้ว
ครับ แล้วก็สามก็คือว่าถ้าผมอยู่ต่อ นายจ้างก็ต้องจ้างผม เขาก็อาจจะบ่เอารุ่นน้องเข้ามาทำงาน
ก็สิบ่ได้เข้ามาอีก
เปิดให้โอกาสรุ่นน้อง
อันนี้ถูก
เขาอยากหาโอกาส
แม่น
อยากมีโอกาสในการหานี่ เข้ามาจังซี่นะครับ เข้ามาเฮ็ดงานในจุดนี้
แม่น แม่น
ก็คือให้โอกาสรุ่นน้องต่อไปจังซี่นะครับ
ให้คนอื่นเขาได้มานำแน่
แม่นครับ คือบ่หวงแต่หาคนเดียวจังซี่นะครับ
โอ้ อันนี้นี่สุดยอดเลยนี่ เป็นความคิดที่สุดยอดมาก คือบ่ได้เห็นแก่ตัว นี่คือเขาเรียกว่าคนที่บ่เห็นแก่ตัว
ครับ ก็คือให้
แต่ว่าก็แล้วแต่เหตุผลไผเหตุผลมัน อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ
อันนี้เป็นเหตุผล
เป็นมุมมองของแต่ละคน เป็นมุมมองของแต่ละคน ครับ คือจั่งลูกผมนี่เขาก็รอแล้วเขาถึงได้มา ถ้าคนเก่าเขาบ่ออก คนใหม่ก็บ่ได้มา อันนี้ถูกต้องบ่
ถูกต้องครับผม
เฮาก็ต้องมองถึงในเรื่องของอนาคตไปด้วย
ครับผม
เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องแค่นี้ ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่
ครับ
มาให้ความรู้มื้อนี้ เพราะว่าฟังแต่ผมมุมเดียว
ครับผม
มันก็สิว่าผมรู้หลายจั่งซั้นสิ มันบ่แม่น
ครับ แม่น
ผมก็ฟังหลายๆคนมาคือกัน
ครับ
ให้โชคให้หมานนะครับเด้อ
ครับผม ครับ
มื้อนี้ก็เอา ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง
ครับผม
ครับผม โอ้ย นี่แหละ
ครับผม
ครับผม โอ้ย นี่แหละคนไทย โอ้ย ดีใจเด้อ ดีใจเด้อ ดีใจเด้ ดีใจเด้ ครับ สวัสดีครับ